สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทย ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมกันดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ผู้นำโลกวอนอิสราเอลและอิหร่านเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งตะวันออกกลาง และจรวดฝ่ายต่อต้านการโจมตีตอนกลางของเมียนมา ทำก่อให้เกิดส่วนกองหนุนรัฐบาลนั้นโดนขับไล่ ขณะที่ทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีอเมริกันคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกพิจารณาคดีอาญา ไปกันต่อที่สิงคโปร์นะครับ ลีเซียนลุงเตรียมส่งมอบอำนาจเดือนหน้านะครับให้กับรองนายกรัฐมนตรี และเซเลนสกี้เตือนรัสเซียและอิหร่านอาจร่วมมือโจมตีก่อการร้าย ข่าวธุรกิจเทสลาปลดคนงานกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลทันที ท้ายรายการวันนี้แย้มสีสันและความกังวลปารีสโอลิมปิกร้อยวันก่อนพิธีเปิดทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้นะครับจะไปติดตามเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่มีการปะทะกันระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนะครับล่าสุดนะครับผู้นำโลกก็ได้มีปฏิกิริยานะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายนั้นอย่าได้ทวีระดับความขัดแย้งในตะวันออกกลาง
ค่ะก็เป็นท่าทีที่แสดงความชัดเจนแล้วก็เป็นท่าทีที่ไปในทิศทางเดียวกันของบรรดาผู้นำโลกนะคะที่ออกมาขอให้ทั้งฝั่งอิสราเอลและอิหร่านนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีรอบใหม่ซึ่งอาจจะทำให้สงครามนั้นขยายวงกว้างไปทั่วตะวันออกกลางค่ะ โดยประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองได้กล่าวในวันจันทร์นะคะว่าฝรั่งเศสจะทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและอิหร่านสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่อิหร่านนั้นส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพร้อมกับกระตุ้นให้ทางอิสราเอลนั้นให้แนวทางโดดเดี่ยวอิหร่านมากกว่าการใช้กำลังตอบโต้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลส์มีข้อความเตือนไปถึงอิหร่านด้วยเช่นกันค่ะให้หลีกเลี่ยงการโจมตีระลอกใหม่ต่ออิสราเอลพร้อมกับขอให้อิสราเอลนั้นช่วยลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์ด้วย ขณะที่สถานการณ์ทั่วไปนะคะทั้งในฝั่งอิสราเอลและอิหร่านก็เริ่มคลี่คลายลงในวันจันทร์ทางการอิสราเอลประกาศให้โรงเรียนเริ่มกลับมาเปิดได้และยกเลิกการจำกัดการชุมนุมขนาดใหญ่ตามเมืองต่างๆนะคะส่วนที่อิหร่านสนามบินต่างๆกลับมาเปิดให้บริการตามปกติหลังจากระงับบริการไปตั้งแต่วันเสาร์หลังจากทางอิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอลค่ะ โดยทางอิหร่านส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีอิสราเอลมากกว่า สามร้อย ครั้งเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันอาทิตย์ เพื่อตอบโต้การโจมตีใส่สถานกงสุลอิหร่านในกรุงดามัสกัสของซีเรีย ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทำให้มีผู้บัญชาการฐานระดับสูงของอิหร่านเสียชีวิตสองคนด้วยกันโฆษกอิสราเอลระบุว่าอิหร่านโจมตีอิสราเอลด้วยโดรนติดระเบิด ขีปนาวุธวิถีโค้งและขีปนาวุธร่อนโดยส่วนใหญ่นั้นถูกยิงมาจากดินแดนของอิหร่านนะคะและมีบางส่วนที่มาจากกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนในอิรักและเยเมนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามอิสราเอลยืนยันค่ะว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศของตนที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติอื่นๆนั้นสามารถสกัดหัวรบเหล่านี้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขยับมาที่ประเทศสมาชิกกลุ่ม จี เจ็ด ค่ะ มีการจัดประชุมฉุกเฉินกันในวันอาทิตย์นะคะ และมีมติร่วมในการประณามการโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอล และแสดงการสนับสนุนเต็มที่ต่อทางอิสราเอลด้วยเช่นกันนะคะ โดยระบุในแถลงการว่าการกระทำของอิหร่านนำไปสู่ความสั่นคลอนเสถียรภาพของภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้น และเสี่ยงที่จะยกระดับความขัดแย้งอย่างไม่สามารถควบคุมได้ พร้อมกับยืนยันว่าต้องเลี่ยงไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะในวันอาทิตย์ฝั่งอิสราเอลเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติใช้มาตรการลงโทษอิหร่าน ประณามการกระทำของอิหร่านและประกาศให้องค์กรพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านนั้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะคะ โดยผู้แทนอิสราเอลประจำ ยู เอ็น จิลัดเออร์ดากล่าวว่าอิหร่านข้ามเส้นในทุกกรณีและอิสราเอลมีสิทธิ์อย่างถูกต้องที่จะใช้มาตรการตอบโต้แต่ทางผู้แทนของอิหร่านยืนยันค่ะว่าอิหร่านไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้สิทธิในการปกป้องตนเองสืบเนื่องจากการโจมตีสถานกงสุลอิหร่านย้อนกลับไปในวันที่หนึ่งเมษายนซึ่งทางคณะมนตรีความมั่นคงไม่ได้ประณามอิสราเอลอย่างเป็นทางการในกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณณัฐพล
ครับมาตามข่าวใกล้บ้านเรานะครับเหตุการณ์ในเมียนมานะครับการสู้รบระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารกับฝ่ายต่อต้านในเมียนมานั้นยังคงดำเนินไปนะครับในช่วงสุดสัปดาห์และ การโจมตีมีการทำด้วยจรวดในเมืองตอนกลางของประเทศนะครับและการต่อสู้ในเมืองสำคัญบริเวณชายแดนไทยก็ยังเกิดขึ้นด้วยซึ่งโฆษกกองกำลังกะเหรี่ยงอ้างว่าสามารถต้านทานการรุกคืบของรัฐบาลเมียนมาไว้ได้ครับ เอ เอฟ พี รายงานว่าในวันจันทร์โฆษกของรัฐบาลเมียนมานั้นประณามการโจมตีของกองทัพพิทักษ์ประชาชน พี ดี เอฟ ในคืนวันอาทิตย์ที่มีเป้าหมายคือเมืองพินอูลวินในตอนกลางของประเทศซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันผลิตนายทหารกลาโหมนะครับ ฝ่ายรัฐบาลทหารอ้างว่า พี ดี เอฟ ยิงจรวดแบบไม่เลือกเป้าจำนวน สิบเอ็ด ลูกสร้างความเสียหายให้กับศาสนสถานโรงแรมและโรงพยาบาลทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คนรวมทั้งพระสงฆ์สองรูปและมีนักเรียนในร้อยสามคนได้รับบาดเจ็บโฆษกของ พี ดี เอฟ กล่าวว่านักรบของตนได้ทำการโจมตีเมืองพินอูลวินจริงโดยมีเป้าหมายที่โรงเรียนนายทหารเท่านั้นและในวันอาทิตย์ซอตอนี โฆษกของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู หนึ่งในกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่เข้ายึดครองเมียวดี กล่าวกับรอยเตอร์ว่าพวกตนได้โจมตีและผลักดันกองทัพเมียนมาที่รุกคืบเข้ามาห่างจากเมืองเมียวดี สี่สิบ กิโลเมตร โฆษกของทหารนั้นไม่ได้ตอบรับคำขอความเห็นของรอยเตอร์เพื่อยืนยันข้อมูลดังกล่าวนะครับสตอนีกล่าวว่าการสู้รบเกิดขึ้นในวันศุกร์ระหว่างหมู่บ้านกอกระเร็กและหมู่บ้านกอนแวตที่อยู่บนทางหลวงเอเชียสายที่หนึ่งซึ่งเชื่อมต่อไปยังชายแดนตะวันตกของไทยโดยยอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของฝั่งรัฐบาลทหารเมียนมานั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับ เมียนมานั้นตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมืองนับตั้งแต่ทหารเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามมาด้วยการต่อต้านอย่างหนักจากประชาชนและกองทัพชาติพันธุ์ในเวลาต่อมาก็มีการร่วมมือโจมตีกันนะครับโดยทั้งหมดนั้นโจมตีพื้นที่ที่รัฐบาลยึดครองได้หลายแห่งโฆษก เค เอ็น ยู กล่าวว่าฝ่ายต่อต้านเองก็ยังมีความท้าทายในความร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเมียนมาอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องรับมือในตอนนี้คือประชาชนที่พลัดถิ่นจากสงครามที่กระจัดกระจายในพื้นที่จำนวนมากกว่าหนึ่งล้านคนโดยขอให้ไทยและประชาคมระหว่างประเทศให้การสนับสนุนในประเด็นนี้ซอตอนนี้ยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมาคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยระบุว่าถึงเวลาแล้วและเป็นโอกาสที่ดีที่จะฟังเสียงของประชาชนเป็นลำดับแรกครับ
ค่ะขยับมาที่การเมืองสหรัฐกันบ้างนะคะโดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันนะคะที่ถูกนำตัวพิจารณาในคดีอาญาค่ะซึ่งอาจส่งผลต่อความพยายามในการชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสมัยที่สองของเขาก็เป็นได้ค่ะ โดยทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีปรากฏตัวที่ศาลในนครแมนฮัตตันเมื่อวันจันทร์เพื่อพิจารณาคดีในข้อหาจ่ายเงินค่าปิดปากให้กับอดีตดาราหนังผู้ใหญ่โดยเขาปรากฏตัวในชุดสูทสีน้ำเงินและเนคไทสีแดงนั่งอยู่ที่โต๊ะพิจารณาคดีต่อหน้าผู้พิพากษาฮวนเมอร์ชานโดยทรัมป์นั้นเป็นว่าที่ตัวแทนของพรรครีพับลิกันในการสู้ศึกตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้มีกำหนดการเข้าสู่การพิจารณาคดีที่คาดว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤษภาคมอัยการรัฐนิวยอร์กกล่าวหาว่าในช่วงก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก ทรัมป์ปลอมแปลงข้อมูลทางการเงินเพื่อปกปิดค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ที่ใช้ในการปิดปาก สตอร์มี่ แดเนียลส์ อดีตดาราหนังผู้ใหญ่เรื่องความสัมพันธ์ลับของทั้งสองเมื่อปี สองพันหก โดยทรัมป์บอกปัดเรื่องความสัมพันธ์ดังกล่าวเช่นเดียวกับที่ปฏิเสธความผิด สามสิบสี่ กระทงในข้อหาปลอมแปลงเอกสารทางธุรกิจ ซึ่งถูกยื่นฟ้องโดยอัยการรัฐนิวยอร์กนะคะ คดีนี้เป็นหนึ่งในคดีอาญาสี่คดีที่ทรัมป์กำลังเผชิญอยู่ และเป็นคดีเดียวที่เขาต้องขึ้นศาลก่อนวันเลือกตั้งก็คือ ห้า พฤศจิกายนนี้แม้นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าเป็นคดีที่จะมีผลต่อทรัมป์น้อยที่สุด เพราะหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งต่อได้หากชนะเลือกตั้ง โดยในวันจันทร์ศาลเริ่มกระบวนการคัดเลือกคณะลูกขุน สิบสอง คนนะคะ และคณะลูกขุนสำรองอีก หก คน โดยคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ก่อนการให้ปากคำของพยานพยานที่จะขึ้นให้ปากคำน่าสนใจนะคะ ก็คือ Stormy Daniels และ Michael Cohen อดีตทนายความของทรัมป์ซึ่งเคยให้การสารภาพว่าเป็นผู้จ่ายเงินดังกล่าวให้กับ Daniels นะคะ และยังมีเดวิดเพเกอร์อดีตผู้บริหารหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ National Enquirer ที่สารภาพว่าตีพิมพ์รายงานดังกล่าวเพื่อช่วยสร้างคะแนนเสียงให้ทรัมป์ในการเลือกตั้งเมื่อ แปด ปีก่อน และแคเรน แมคดูกัลนะคะ อดีตนางแบบเปลือยของนิตยสาร Playboy ที่อัยการแจ้งว่าเธอก็ได้รับเงินค่าปิดปากจากทางหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ไม่ให้เผยเรื่องความสัมพันธ์ลับกับทรัมป์เช่นเดียวกัน ไปดูผลสำรวจความเห็นชาวอเมริกันค่ะที่จัดทำโดยรอยเตอร์และ Ipsos เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะบอกว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกือบสองในสามบอกว่าข้อหานี้มีความร้ายแรงอยู่บ้าง ขณะที่หนึ่งในสี่ของผู้ที่สังกัด ริพับลิกันและครึ่งหนึ่งของผู้ที่ไม่สังกัดพรรคใดบอกว่าจะไม่โหวตให้ทรัมป์ถ้าเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีดังกล่าวค่ะคุณรัฐพล
ครับในขณะที่อนาคตของทรัมป์นะครับก็ยังต้องรอนะครับว่าการตัดสินของคดีจะเป็นอย่างไร แต่ว่าอนาคตของผู้นำสิงคโปร์นั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์นั้น ซึ่งอยู่ในตำแหน่งมา ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ได้ประกาศในวันจันทร์นะครับ ว่าตนจะลงจากตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม แล้วก็จะส่งมอบอำนาจนี้ต่อให้กับผู้ผู้ที่เขาได้เลือกไว้แล้ว ซึ่งก็คือ ลอเรนซ์ วอง นะครับ ก่อนหน้าการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการที่คาดว่าจะมีขึ้นในปีหน้านะครับ ลอเรนซ์ วอง อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ได้รับการเลือกจากนายกลีตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของสิงคโปร์นะครับ เขาเคยทำงานในตำแหน่งหัวหน้าเลขานุการประจำตัวนายกรัฐมนตรีลีระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันแปด และตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาประเทศ กระทรวงการคลัง จนมาถึงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผลงานหลักของหว่องคือการรับหน้าที่เป็นประธานร่วมของคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์ ซึ่งเขานั้นได้รับคำยกย่องมากจากการที่สามารถควบคุมการระบาดของโคโรนาไวรัสได้อย่างรวดเร็ว และมีอัตราการเสียชีวิตที่ต่ำนะครับ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงวัย เจ็ดสิบสอง ปีแถลงผ่าน Facebook ในวันจันทร์ว่าผมจะยุติบทบาทของตนเองในฐานะนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ และรองนายกลอเรนซ์ วองจะปฏิญาณตนรับตำแหน่งทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันเดียวกัน ด้านว่าที่นายกคนใหม่นะครับโพสต์วิดีโอลง Facebook ยอมรับหน้าที่และความรับผิดชอบใหม่นี้พร้อมสัญญาว่าจะทำงานอย่างเต็มที่นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงนั้นดำรงตำแหน่งผู้นำสิงคโปร์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ต่อจากบิดาลีกวนยูผู้ก่อตั้งประเทศสิงคโปร์สมัยใหม่เขากล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงระดับผู้นำประเทศในครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญอย่างยิ่งของสิงคโปร์นะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับสามารถเข้ามาชมเราสดนะครับได้ที่ทาง Live Streaming ของ YouTube และ Facebook นอกจากนั้นยังตามเราได้ทางช่องทาง X ไอ จี และ Spotify VOA Thai ครับครับและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือยูเครนนะครับคุณผู้ชมผู้นำยูเครนนั้นออกมาเคลื่อนไหวในวันอาทิตย์นะครับหลังจากการโจมตีอิสราเอลโดยอิหร่านช่วงสุดสัปดาห์โดยระบุว่ารัสเซียและอิหร่านนั้นอาจจะร่วมมือกันเพื่อโจมตีก่อการร้ายได้นะครับคุณนิติการเรียบเรียงรายงานนี้ของห้องข่าว วี โอ เอ มาถ่ายทอดเสนอครับ
ค่ะประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ประณามกรณีที่อิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอลด้วยโดรนและขีปนาวุธนะคะพร้อมกับบอกว่าความร่วมมืออันชัดแจ้งระหว่างรัสเซียกับอิหร่านในการสร้างความหวาดกลัวให้แพร่สะพัดไปต้องเจอกับการตอบโต้อันเด็ดเดี่ยวและเป็นหนึ่งเดียวจากทั่วโลกผู้นำยูเครนโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ค่ะว่าการกระทำของอิหร่านคุกคามทั้งภูมิภาคและทั่วโลกเช่นเดียวกับการกระทำของรัสเซียที่คุกคามความขัดแย้งที่กว้างใหญ่กว่านั้นประธานาธิบดีเซเลนสกี้เชื่อมโยงเหตุการณ์ในอิสราเอลกับยูเครนนะคะโดยบอกว่าเช่นเช่นอิสราเอลยูเครนถูกโจมตีด้วยโดรนชาเฮดและขีปนาวุธที่ผลิตโดยอิหร่านพวกเราในยูเครนรับรู้เป็นอย่างดีถึงความน่ากลัวของการโจมตีที่คล้ายกันโดยรัสเซียซึ่งรัสเซียได้ใช้โดรนชาเฮดและขีปนาวุธอันเป็นยุทธวิธีการโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ที่คล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตามผู้นำยูเครนบอกว่าการตอบโต้จากชาติตะวันตกที่สอดประสานกันด้วยการสกัดหัวรบกว่าสามร้อยลูกที่อิหร่านยิงตรงเข้ามาอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ทำให้ชาวยูเครนจำนวนมากออกมาวิจารณ์พันธมิตรชาติตะวันตกว่าไม่แสดงการสนับสนุนที่เด็ดขาดและกว้างขวางให้กับยูเครนเหมือนกับที่ทำกับอิสราเอลซึ่งทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้บอกว่ามีความช่วยเหลือที่จับต้องได้เท่านั้นที่จะปกป้องยูเครนจากขีปนาวุธและโดรนรวมถึงเรียกร้องให้สหรัฐมีมติสนับสนุนความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียนะคะด้านกลุ่มวิจัยที่ไม่แสวงผลกำไรในกรุงวอชิงตัน The Institute for the Study of War เตือนว่าความล่าช้าของความช่วยเหลือด้านการทหารของสหรัฐต่อยูเครนนั้นอาจจะลดทอนศักยภาพของยูเครนในการรับมือกับการรุกคืบของรัสเซียก็ได้ค่ะคุณรัฐพล
ครับตอนนี้มีคำถามนะคุณผู้ชมว่าชาติตะวันตกเนี่ยในขณะนี้เนี่ยมีความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับยูเครนอะไรบ้างครับคุณนิติการ
ระหว่างที่ทางรัฐบาลเคียฟรอคอยความช่วยเหลือจากสหรัฐที่ยังติดค้างอยู่ในสภา ทางเยอรมนีค่ะเพิ่งประกาศไปเมื่อวันเสาร์นะคะว่าจะจัดส่งระบบป้องกันตนเองทางอากาศแพทริออตให้กับยูเครนเป็นครั้งที่สามโดยบอกว่าใช้ในการรับมือกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครน ผู้นำยูเครนกล่าวขอบคุณนายกโอลาฟโชลสำหรับการแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนยูเครนอย่างแท้จริงในช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับยูเครน ขณะที่นายกเยอรมนีก็โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ด้วยว่าเขาได้หารือกับผู้นำยูเครนเรื่องการโจมตีทางอากาศของรัสเซียต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของพลเรือนเมื่อวันเสาร์และรัฐบาลเยอรมันจะยืนหยัดเคียงข้างยูเครนอย่างไม่หวั่นไหว แต่ทางผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพยูเครนโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้บอกว่าณเวลานี้กองทัพยูเครนเผชิญกับการขาดแคลนการฝึกทหารที่จำเป็นในการยกระดับความสามารถ ด้านยุทโธปกรณ์และอาวุธจากชาติตะวันตกนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาพันธมิตรในยุโรปของยูเครนก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องการฝึกทหารของกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องทั้งกรณีของทางฝรั่งเศสนะคะที่มีการฝึกนักบินให้ขับเครื่องบินขับไล่ของ เอฟ สิบหก ของสหรัฐได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์โรมาเนียที่เข้ามาช่วยเหลือยูเครนในการฝึกนักบินเช่นกันส่วนที่อังกฤษนะคะก็ระบุว่าทหารยูเครนบางนายที่ได้รับการฝึกฝนเบื้องต้นในอังกฤษก็กำลังฝึกฝนขั้นสูงนะคะเพื่อเรียนรู้การบินเครื่องบินขับไล่อยู่อันนี้อ้างอิงจากแหล่งข่าวด้านการทหารค่ะคุณรัฐพล
ครับก็เรียกได้ว่าชาติตะวันตกนะครับในยุโรปก็ได้ระดมสิ่งที่มีเนี่ยช่วยเหลือยูเครนอยู่แต่จะถามนะตอนนี้สถานการณ์การสู้รบในยูเครนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ยังดุเดือดอยู่นะคะโดยเมื่อวันอาทิตย์ค่ะมีรายงานชาวยูเครนเสียชีวิตอย่างน้อยห้าคนในการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะโดยกองทัพรัสเซียรุกคืบพื้นที่เมืองอุตสาหกรรมในอัฟดีอิฟกาทางตะวันออกของยูเครนอย่างมีนัยสำคัญอ้างอิงจากการเปิดเผยของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนผ่านทางเทเลแกรมฝั่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ประกาศว่ากองทัพรัสเซียนั้นปลดปล่อยหมู่บ้านเพอร์ไวเมสเกอร์ที่เขตปกครองดอนเนสจากการครอบครองของยูเครนแต่ว่ายูเครนไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้นะคะขณะที่กองทัพยูเครนบอกว่าสามารถรับมือกับการโจมตีดังกล่าวได้และในวันเสาร์กองทัพรัสเซียก็อ้างว่ายึดหมู่บ้านโปดานิฟกาใกล้กับบักมุตซึ่งทางกระทรวงกลาโหมยูเครนก็ปฏิเสธเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่น่าจับตาคือตอนนี้สถานการณ์ในเรื่องของสภาพอากาศก็เริ่มดีขึ้นในยูเครนก็เลยมีบทบาทสำคัญในการรุกคืบของรัสเซียและก็ทำให้เคลื่อนพลได้เร็วขึ้นนอกจากนี้นะคะรัสเซียก็ยังมีอาวุธมีกำลังพลที่มากกว่ายูเครนรวมถึงมีระเบิดนำวิถีที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเดินหน้าโจมตีทางตะวันออกของยูเครนได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะคุณรัฐพล
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการครับก็ติดตามข่าวสารสงครามนะครับทั้งรัสเซียยูเครนความขัดแย้งในตะวันออกตะวันออกกลางแล้วก็เหตุการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยด้วยนะครับจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยครับตอนนี้มาดูความคืบหน้าของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
แดงเลยครับวันนี้ เมื่อตลาดที่นครนิวยอร์กปิดทำการนะครับดัชนีสำคัญสำคัญนั้นต่างอยู่ในแดนลบคุณผู้ชมดาวโจนส์ติดลบ สองร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับมาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง และ เอส แอนด์ พี ติดลบ หกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า มาอยู่ที่ ห้าพันหกสิบเอ็ดจุดแปดสอง NASDAQ ร่วงลงลึกนะครับ สองร้อยเก้าสิบจุดศูนย์แปด จุดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์สอง ราคาทองคำขยับขึ้น หนึ่ง ดอลลาร์กับอีก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์กับอีก สี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนครับ หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้เกือบจะ สามสิบเจ็ด บาทแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก บาทกับอีก เจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ
ค่ะ
สื่อ Wall Street Journal บอกว่า นักลงทุนเทขายก็เพราะว่าเรื่องของส่วนหนึ่งมาจากความขัดแย้งในเวทีโลกอย่างที่เรารายงานข่าวกันไป ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันดิบมากน้อยเพียงไรจากนี้เราจะติดตามมารายงานนะครับเอาละครับอีกเรื่องหนึ่ง อยู่ที่วงการรถ อี วี คุณอธิการ
ค่ะ
เจ้าใหญ่ปรากฏว่าขยับขยับด้วยการปลดคนงานกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
กลายเป็นประเด็นดังเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
Tesla ก็แจ้งว่าต้องปลดคนงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหน้าที่ทั่วโลก มีผลทันทีนะคะ อ้างอิงจากบันทึกภายในบริษัทที่รอยเตอร์ได้รับข้อมูลมา โดยข่าวนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงที่ยอดขายรถพลังงานรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็มีเรื่องการตัดราคาในบรรดาผู้ผลิตด้วยกันเองค่ะ โดย ซี อี โอ Tesla Elon Musk ก็กล่าวบนแพลตฟอร์ม X ว่าทุก ห้า ปีเราปรับเปลี่ยนองค์กรและลดความซับซ้อนของขั้นตอนการทำงานสำหรับบริษัทเพื่อการเติบโตในขั้นถัดไป แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่มัสประกาศ lay off พนักงานคือปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็บริษัทไม่เคยให้ข้อมูลว่าปรับลดไปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ข้อมูลที่ Tesla ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทมีพนักงาน หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะคะรอยเตอร์ก็ติดต่อไปยัง Tesla เพื่อขอความเห็นเรื่องนี้แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับค่ะ ราคาหุ้น Tesla ก็ร่วงไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ส่วนหุ้นรถยนต์อย่าง Toyota และ General Motors กลับดีขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือผู้บริโภคยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะ ในการยอมรับการขับเคลื่อนด้วยรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ คุณรัฐพล
ครับจากเรื่องราววงการเทคโนโลยีของการขับเคลื่อนขับรถนะครับมาที่เรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับที่บอกว่าสามารถช่วยผู้ที่มีความผิดปกติในการใช้เสียงให้สื่อสารได้ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยนำรายงานเรื่องนี้มาถ่ายทอดเสนอครับ
เมื่อเร็วๆนี้มีนวัตกรรมที่สร้างมาตรฐานใหม่ในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่มีปัญหาด้านเสียงพูด โดยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ช่วยสร้างเสียงพูดซึ่งทำให้ผู้คนจำนวนนับล้านที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้สามารถสนทนาด้วยเสียงที่เป็นธรรมชาติและสื่อสารได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
And I'm whispering.
โยริส คัสเทอร์มันส์ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวิปเป็นบุคคลที่มีปัญหาพูดติดอ่างที่ไม่รุนแรงมาก และค้นพบว่าหากกลุ่มคนที่มีปัญหาเช่นนี้พูดด้วยเสียงกระซิบ พวกเขาจะสามารถพูดได้อย่างเกือบคล่องแคล่ว และสื่อสารได้อย่างไร้ปัญหา
Because when you are whispering, you don't use your vocal cords.
คัสเทอร์มันส์ชี้ว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะเวลากระซิบคุณจะไม่ได้ใช้เส้นเสียง ความจริงที่น่าทึ่งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับ คัสเทอร์แมนส์ เดินหน้าพัฒนา วิป ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการโทรที่ใช้ศักยภาพของเทคโนโลยีเสียงและ เอ ไอ ในการช่วยเหลือผู้พิการทางเสียงและมีปัญหาการพูดติดอ่าง จอร์จ คอสเตอร์ ผู้ที่มีปัญหาเส้นเสียงอัมพาตและได้ใช้ประโยชน์จากวิปซึ่งทำให้เขาได้ยินเสียงของตนเองในช่วงที่สุขภาพยังดีอีกครั้งหนึ่ง
Since then, I speak like
คอสเตอร์บอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเสียงเองแบบนี้มาก่อนเลย
Hello, my name is George Costa.
ทั้งนี้ผู้ใช้งานวิปสามารถปรับแต่งเสียงของตนเองจากการบันทึกโดยตรงภายในแอปก็ได้ หรืออาจเลือกใช้เสียงที่ถูกบันทึกไว้ในอดีตเมื่อครั้งที่ยังมีคุณภาพเสียงดีอยู่ รูธ ฟานูเดนชายที่ถูกผ่าตัดนำเอากล่องเสียงออกทั้งหมดกลับมามีความหวังอีกครั้งด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงจากวิปที่ทำให้เขาสามารถพูดด้วยเสียงเดิมที่เป็นธรรมชาติแบบเรียลไทม์ นอกจากนั้นแอปพลิเคชันนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถโทรศัพท์และวิดีโอคอลได้เช่นกัน
The ideal situation is to have a seamless
ความฝันของคัสเตอร์แมนผู้ก่อตั้งบริษัทวิปคืออยากเห็นการสนทนาของผู้ที่มีปัญหาด้านการพูดไหลลื่นไม่ติดขัด
conversation with no without any delay. Our big dream would be to have Whisp on each smartphone.
และปราศจาก ความล่าช้า นอกจากนี้เขายังหวังที่จะเห็นวิปถูกติดตั้งในคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนทุกเครื่องบนโลกใบนี้ด้วย สำหรับคัสเตอร์แมนส์ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนเสียงกระซิบให้มีความคมชัดเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนจำนวนมากอีกด้วย ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับเข้าช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับก่อนจะพาคุณผู้ชมไปที่ปารีสนะครับไปที่เกาะในทะเลที่อยู่แสนห่างไกลนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีชายสามคนนะฮะวัยสี่สิบกว่านะครับออกไปหาปลาในมหาสมุทรแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเรือชนเกาะแก่งปะการังขึ้นมาคุณธิการเป็นเหตุให้พวกเขานั้นต้องติดเกาะเล็กๆนะครับแห่งหนึ่งแล้วก็ต้องพยายามงัด
ค่ะ
skill ทักษะต่างๆขอความช่วยเหลือก็สามารถที่จะใช้ใบของต้นปาล์มหรือต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับมาแปลอักษรเป็นคำว่า help นะครับ จะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่มาฟังข่าวกันนะครับปรากฏว่าได้ผลคุณผู้ชมเพราะว่านักบินของหน่วยยามชายฝั่งและกองทัพเรือสหรัฐนั้นเห็นการส่งสัญญาณด้วยอักษรใบไม้นะครับที่วางไว้เป็นคำว่า
อืม
help นะครับใครชม live streaming จะเห็นเลยว่าเขียนว่าชัดชัดมากนะ help ช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็เข้ามาช่วยนะครับก็ที่เห็นนี้ก็คือเป็นหาด บนเกาะปะการังเล็กๆนะครับชื่อไพค์ลอตอะทอลนะครับจากความสูงหลายพันฟุตนะครับเจ้าหน้าที่ยามฝั่งนะครับคีธอาโนกล่าวว่าชายทั้งสามคนติดเกาะแห่งนี้หลังจากเรือจมเพราะว่ามีรอยรั่วจากการชนปะการังโดยพวกเขานั้นมีถิ่นฐานพำนักอยู่ที่พูลวัตอะทอลที่อยู่ในประเทศไมโครนีเซียนะครับห่างจากฟิลิปปินส์มาทางตะวันออก สามพัน กิโลเมตรนะครับเรือของหน่วยยามฝั่งรับชายทั้งสามคนขึ้นมาเมื่อวันอังคารที่ เก้า เมษายนหลังจากที่ติดเกาะ ไพค์ลอตอะทอลเป็นเวลา เก้า วันและอยู่ไกล หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นของพวกเขาที่พูลวัตอะทอลนะครับทั้งนี้หน่วยงานยามฝั่งนั้นเริ่มการตามหาที่ครอบคลุมพื้นที่ สองแสน ตารางกิโลเมตรหลังจากที่ญาติของทั้งสามแจ้งเมื่อวันที่ หก เมษายนว่าพวกเขาหายไปครับ
ค่ะมาส่งท้ายวันนี้นะคะด้วยมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกต้องนับถอยหลังกันแล้วนะคะคุณรัฐพลเพราะว่าเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยวันกว่าจะถึงยี่สิบหกกรกฎาคมที่จะมีพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงปารีสนะคะหลังจากเริ่มวางแผนและเตรียมตัวมาถึงเจ็ดปีนะคะที่นครแห่งแสงจะได้เป็นเจ้าภาพค่ะ
ครับ
โดยมหกรรมกีฬาจะใช้เวลาทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในกรุงปารีสนะคะและแน่นอนนี่คือโอกาสในการแสดงศักยภาพในการจัดงานระดับโลกขนาดนี้ ใหญ่ที่น้อยกว่าครั้งอื่นๆคุณรัฐพลคือที่สร้างจัดการแข่งขันแบบลานกีฬาถาวรเนี่ยมีแค่สองแห่งก็คือสนามกีฬาขนาด แปดพัน ที่นั่งที่เปิดไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทางตอนเหนือของปารีสเขาจะใช้แข่งแบดมินตันและยิมนาสติกลีลาค่ะขณะที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองก็เพิ่งไปเปิดศูนย์กีฬาทางน้ำในเขตชานเมืองเมื่อ สี่ เมษายนที่ผ่านมานี้เองส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะก็จะใช้พื้นที่ที่มีอยู่แล้วในการจัดการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงธนูวอลเลย์บอลชายหาดนะคะจะจัดขึ้นที่ลานหน้าหอไอเฟลส่วนกีฬาสเก็ตบอร์ดเขาจะประชันฝีมือกันที่ Place de la Concorde นะคะขณะที่พระราชวังแวร์ซายจะกลายเป็นที่แข่งขี่ม้าและแม่น้ำแซนนะคะจะเป็นแหล่งน้ำเปิดสำหรับการว่ายน้ำบางประเภททางผู้จัดงานค่ะโทนี่แอสแทนเกตนะคะกล่าวว่าการเตรียมงานเดินหน้าไปตามตารางที่วางไว้อย่างสมบูรณ์แบบส่วนเรื่องประเด็นความปลอดภัยที่เรามีประเด็นร้อนระอุในต่างประเทศทั้งตะวันออกกลางและรัสเซียเนี่ยหลายคนก็กังวลเรื่องความสงบเรียบร้อยนะคะแต่ว่าก็คาดกันว่าจะมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคง สี่หมื่นห้าพัน คนประจำงานระหว่างการแข่งขันนะคะแล้วก็ฝรั่งเศสจะเตรียมการให้บางส่วนของน่านฟ้าเป็นเขตห้ามบินด้วยโดยผู้นำฝรั่งเศสกล่าวในวันจันทร์ว่าพิธีเปิดบริเวณแม่น้ำแซนนั้นจะเปลี่ยนเป็นสนามกีฬาแทนด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงนะคะแล้วก็บอกกับทางสื่อฝรั่งเศส บี เอฟ เอ็ม ที วี และ อาร์ เอ็ม ซี ว่าจะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมแต่ถ้าคิดว่ามีความเสี่ยงก็ต้องดูวิเคราะห์บริบทกันไปและมีแผนที่รองรับเอาไว้แล้ว สำหรับปารีสนะคะทัศนะของคนท้องถิ่นก็ถูกมองผ่านสื่อด้วยเพราะว่ามีความไม่พอใจเรื่องภาระค่าใช้จ่ายที่จัดงานซึ่งมากระทบผู้เสียภาษีและความเป็นไปได้ที่ค่าตั๋วรถไฟจะแพงขึ้นแล้วก็การผลักงานประท้วงอีกก็จะทำให้สถานการณ์ในกรุงปารีสซับซ้อนไปมากนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าในวิกฤตก็มีโอกาสนะชาวปารีสที่มีฐานะบางรายเนี่ยเขาบอกว่าจะไปเที่ยวนอกเมืองแล้วก็เอาที่พักของพวกเขาเนี่ยปล่อยเช่าบนเว็บไซต์ Airbnb ด้วยค่ะคุณรัตพล
ครับเอาละครับก็ไปหลายจุดนะวันนี้ทั่วโลกเราก็สองคนต้องลาไปก่อนนะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ติดตามได้หลายอรรถรสมากเลยนะคะ ได้รสชาติที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนึกภาพออก เล่นวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ลานหน้าหอไอเฟลนี่ถ่ายภาพ background คงสวยน่าดูเลยนะ คุณนิติการคุณรัตพล
ค่ะได้อารมณ์ในแง่ของเอ่อฉากหลังเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการแข่งขันกีฬาที่ลุ้นไปก็เป็นเป็นวิวที่ดีจริงๆก็น่าสนใจกว่าการที่พยายามจะสร้างอาคารเอ่อลานกีฬาใหม่ๆขึ้นมาซะอีกนะคุณรัตพล
อืม ครับก็อย่าเผลอผูกเชือกรองเท้าแล้วกันนะใครเป็นแฟนไปด้วยกันเนี่ย
<laughs> วงแตกเลยนะ
เพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นลานขอแต่งงานไม่ใช่อะไรนะเห็นคนหนึ่งคุกเข่าแล้วจะ
ใช่ ไม่แต่คือคนเล่นวอลเลย์อยู่แล้วกำลัง
อ๋อ
อ๋อไม่ได้
ผูกนี่คือจังหวะไม่ไม่ถูกต้องเลยทีเดียว
อ๋อ ครับ
<laughs> เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจหลายมุมโลกจาก วี โอ เอ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ขอบคุณคุณรัตพล คุณนิติการและทีมงานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ